ดูนะครับนั่งดูดี วันนี้คุณได้คนนี้ก่อน นั่งดูนั่งดู ไอ้แบมตอบข้อไหนแบม ตอบข้อ3 1,700นี่คือ อีทัศน์ปะเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ อันนี้ แพร แล้วก็เอย แล้วก็ ปินนะครับมาถล่มข้อนี้ เปอร์เซ็นต์อย่างอีทัศน์ก็เคยตอบข้อนี้ปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนใจนะนักเรียนดูนะครับ มะนาวเนี่ยกี่ผล
5
500 ผลเธอนำไปขายถุงละ10 บาทโอ้โหได้เป็นหมื่นเลยนะ
เลยนะ
โอ้โหมันน่าขายมะนาวมากเลยตั้ง500 ผล
โอ้โห
มันสมเหตุสมผลป่ะกูก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องคิดดูแต่มันเหมือนดูจะมากไป
ไม่เหมือน
และเอ้ยฟังหน่อยพี่ อย่าฟังหน่อย ฟังนั่งตัวตรงฟังถึงก็หลับแล้วนะ มะนาว จากสวน500 ผลเนี่ยนำไปแบ่งใส่ถุงถุงละ3กูบอกว่านำไปแบ่งทำไง
ลบ หา
ลบก็ได้นะลบทีละ3ไปเรื่อยแล้วก็นับว่ามันลบกี่ครั้ง จนให้มันจบตรงเนี้ย แต่มันยาว นะครับเนี่ยทำนี้ก็ได้นะครับ510ลบ3เหลือเท่าไหร่ปุ๊บลบ3อีกเหลือเท่าไหร่ลบ3ไปเรื่อยแต่มันไม่รู้กี่ครั้งเลยมันจะหมดอ่ะ จำนวนครั้ง วิธีเดียวคือการลบแบบนี้ ต้องใช้การหาร ใครหารบ้าง
โอเคค่ะ
แต่บางคนไม่หารบางคนบอกหนูคิดแบบนี้ค่ะเร็วดีนี่ไงเอา0 3 1 3 3 5 15ตรงกับข้อ1เป๊ะเลยตอบข้อนี้ค่ะ แล้วไม่สนใจหรอว่าเลข10เนี่ยมันจะถูกใช้บ้างอะ ถูกไหม เนี่ยอย่าปิดใช้แบบนี้เองเธอตอบข้อนี้เองเลย ทั้งที่ข้อนี้มันไม่ควรตอบควรตัดทิ้งนะแพ้
ไม่ได้ข้อ
ตัดทิ้งเลยข้อนี้ข้อแรกควรตัดทิ้ง
ขอเปลี่ยนข้อ
เอามาลองให้แก้ให้จบ
ขอเปลี่ยนข้อ
ข้อไหนดี
ข้อสี่
ข้อ4มีคนได้ข้อ4ดูนะครับทำต่อนะ เดี๋ยวครูอีฟจะไปขอให้เธอ ไปสอบอ่านเขียน
ขอข้อ
เพราะนั้นเอา510มาทำอะไรกัน หาร3ไอ้แบงค์หารเป็นอยู่แล้วเธอเนี่ย ลองหารเร็ว เอาหารให้เร็วแล้วตอบครูมา ครูจะต้องหยุดวิดีโอ อยากรู้ก่อนว่ามันมีกี่ถุงแล้วเนี่ยถุงละ3 ลูก3 ลูก3 ลูกเนี่ย
มี
3 ผลเนี่ย
1,530
3ได้กี่ถุง
ได้
หารเป็นไหมเป็นนะ ได้เท่าไหร่ได้กี่ถุง ได้ยังคนอื่นได้ยัง
รอแป๊บครับ ขอเวลาไม่นาน บอกนะแป๊บเดียวอ่ะ หนึ่ง
3 1
สาม
3ใส่บนใส่ล่าง ลบกันแล้วชัก3เท่าไหร่3และ21
เจ็ด
3 7ใส่บนใส่ล่างใส่ล่าง21ลบกันแล้วชักศูนย์ตัวสุดท้าย
ศูนย์เฮ้ย
3อะไรได้0 ก็มี3คูณ0ได้0ตัวแรกเลยที่ควรจำ
ศูนย์ศูนย์ ได้170
ใส่บนใส่ล่าง สรุปแล้วได้170ถุง นึกภาพนะตอนนี้500ผลมาเรียงเป็นถุงละ3ได้170ถุง แล้วนำไปขายถุงละเท่าไหร่ ถุงละ10 บาท ตอบได้เราไม่ต้องคิดเลยตอบข้อไหน ฮะ มี170ถุงนำไปขายถุงละ10 บาท
อ๋อ
แล้ว
เฮ้ยเขียนข้อ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับ ถ้าลุงชมดูนะถ้าลุงชมนำมะนาวไปขายยังเหลือมะนาว5ถุง นี่ เหมือนจะปึ๊บแวบแรกนะ เธอควรจะตอบอะไร1 7แล้วก็อะไรใส่0 2ตัวควรจะแวบแรกน่าจะไปตอบนี่นะ ไม่อาจจะไม่ใช่นะเพราะมันขายหมดนะ ข้อนี้ไม่มีใครเหลียวแลเนี่ย
ตอบข้อสอง
2
เฮ้ยสิไม่ได้ใช้ข้อสอง
นี่คือสถานการณ์จริงเลยนะ ตรงแล้วเธอตัดข้อนี้ทิ้งเพราะมันขายไม่หมดมันเหลือกี่ถุง เหลือ5ถุงแสดงว่าขายไปกี่ถุง ขายไป กี่ถุง
55 600 165
165ถุงต่างหาก165ถุงนี่ต้องไปคูณกับอะไร
คูณกับ10
คูณกับ10ต่างหากแล้วก็ใส่0แล้วก็165ใส่ข้างหน้าเลย1,650ต้องตอบข้อ2ต่างหากซึ่งไม่มีใครตอบเลย
เปลี่ยนแล้ว
โดนหลอกแต่เช้า
ทำช่องเลย
นะครับซับซ้อน นะโอ้โหได้บางคนบางหางเนี่ยตอบ 1,000 นะฮะ 10,000 เลยนะ
ใครอ่ะ
นาว500ผลเนี่ย
แล้วมิกห้ามเปลี่ยน
เพราะนั้นเห็นไหมครับ
เขาไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
โดนหลอก
เขาไม่ได้เปลี่ยน
ข้อนี้ยังสวยงามมากสวยงามจริงโดนหลอก